เป็นอะไรอะ
ป่วยเป็นโรคเม็ดเลือดแดงผิดปกติ
ทำไมคุณถึงพยายามช่วยเขาคนนั้น เหลือเกิน
ฉันสงสารเขา
คุณคิดว่าเศียรวิรูปักษ์นาคอยู่ที่ผม
เปล่า คือ ฉันเห็นตอนราชสีห์ใช้ เศียรนั้นมีพลานุภาพมากจริงๆนะ ฉันอยากให้นายช่วยหน่อย ทำยังไงถึงจะเอาเศียรนาคมาได้อะ นายโกรธฉันอยู่ใช่ไหม ฉันขอโทษ ฉันขอโทษที่กล่าวหานายนะ ฉันดูแล้วว่าเศียรนาคไม่ได้อยู่ที่นาย
พี่พบเสียงนี้อะ
เดี๋ยว ของจริงใช่ไหม
ของปลอม
อยู่ที่นายได้ยังไงอะ
เรื่องของผมนะ
สองภพเฮ้ย
คุณไม่ได้ครับ
สองภพ
คุณไม่ได้ครับผมว่าคุณกลับไปก่อนดีกว่าครับ
ถ้าพี่ผมตายนะนายคือฆาตกรได้ยินไหม ได้ยินไหมนายสองภพนายคือฆาตกร
ฉันว่าแกนี่เป็นคนชั่วนะบรมชัย และสิ่งที่ฉันควรจะทำกับแกตอนนี้นะ คือเอาแมงสาบยัดใส่ปากของแก <laughs> แต่บังเอิญฉันเป็นคนดูคนผิดบ่อยๆ แต่ก็บ่อยมากด้วย ฉันหวังว่าครั้งนี้ ฉันจะดูแกผิดนะบรมชัย ไหว้ซะไหว้ดีๆ จะช่วยได้ไม่ได้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
ริมฝั่งลำโขงยังมีมนต์สะกดไว้